بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบนะครับแด่พี่น้องผู้ศรัทธาพี่น้องแฟนเพจหนึ่งห้าหนึ่งเราคือญะมาอะห์คนสองโลกทุกท่านน้องครับวันนี้พบกันหลายครั้งหน่อยนะพี่น้องอาจจะเบื่อนะครับถ้าเบื่อก็ไม่ต้องดูแค่นั้นเองแต่ที่ดูก็คือไม่เบื่อ
Kakak tak
นะฮะ เราพบกันตั้งแต่เช้านะครับจริงๆวันนี้ทั้งวันเลยพี่น้องผมเข้ามาเยี่ยมนะครับลงพื้นที่ในจังหวัดปัตตานี นะครับรายนี้บ้านนี้เป็นบ้านที่หกพรุ่งนี้จะเข้ายะลาอีกหกหลังแล้วก็วันจันทร์นะครับวันอาทิตย์เราจะอยู่ที่มัจลิสสำนักงานนะครับกับบรรดาแม่ม่ายมุอัลลัฟแล้วก็เยาวชนจิตอาสาส่วนวันจันทร์ผมจะไปที่จังหวัดนราธิวาสพี่น้องครับนี้บ้านนี้ก็คงจะเป็นวันบ้านสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้เนื่องจากว่าเย็นละนะครับแล้วก็ที่กำลังออกเนี่ยคือครอบครัวนะครับครอบครัวซึ่งเป็นครอบครัวที่น่าสนใจพี่น้องน่าสนใจคนที่นั่งขวาสุดเลยนะครับเป็นหัวหน้าครอบครัว นะครับอาชีพคือเขาจะจ้างขึ้นต้นตาลแต่ตอนลงต้องลงเองเขาไม่จ้างลงนะบางทีจ้างขึ้นลงนะจ้างขึ้นลงยี่สิบบาทพอตอนลงก็ให้สิบบาทแกถามทำไมได้สิบบาทเขาบอกจ้างขึ้นอย่างเดียวไม่ได้จ้างลงแกก็ต้องลงเองใช่ไหม อ่า อ่าส่วนคนต่อมานี่ภรรยาสุดที่รัก
อื
ชื่ออะไรนะ
ม Tidak.
โอ้โหชื่อดีนี่ชื่อชื่ออะไร
Halo.
ชื่อสีดะ
Hmm.
สีทนได้นะอ่าชื่อสีดะนะครับนางสีนางสาวสีดะเจาะบองอนะนะครับเป็นแม่สองคนนี้มีลูกสี่คนนะครับแม่ก็ต้องเลี้ยงลูกนะครับส่วนพ่อก็อาชีพรับจ้างทั่วไปแหละครับพี่น้องแต่ว่าในยุคภาวะเช่นนี้ก็มีปัญหาส่วนคนนี้เป็นลูกสาวคนโตอายุเท่าไหร่ลูก สิบห้านี่เรียนปอเนาะนะครับให้ความสำคัญกับเรื่องการเรียนศาสนาส่งลูกเรียนปอเนาะและอันนี้ก็เป็นลูกสาวอีกคนหนึ่งนะนี่ถือไว้เนี่ยถือไว้กะจะพูดเต็มที่เลยนะครับเป็นลูกสาวอายุเท่าไหร่ลูก
สิบสอง
สิบสองนะปีนี้เรียนอยู่ป หก แล้วก็มีลูกชายอีกสองคนนะครับรวมแล้วสี่คน นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ครอบครัวที่เป็นม่ายหรืออะไรแต่ก็เป็นครอบครัวที่ถือว่ายากไร้นะครับยากไร้เพราะว่า สังคมที่นี่นะฮะพี่น้องเรามีบ้านติดๆกันก็ก็ลำบากแบบนี้แหละ นะครับก็ผมก็ขอดูบัญชีขอดูบัญชีมีเงินไหมในนี้
ไม่มี
อ่ะไม่มีแล้วมีบัญชีทำไมล่ะ
<laughs> ชอบเหรอ
อ่ะเดี๋ยวจะดูนะเดี๋ยวดูมีเงินเท่าไหร่
ชอบอ่ะ
มีเงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสิบแปด บาท
Ada lagu juga.
หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสิบแปด บาท
Kau.
ใช่ป่ะ มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่
Ada lagu juga.
มีเท่าไหร่
Goyak lang.
อ่ามีเท่าไหร่ลูกมีเท่าไหร่
หนึ่งหมื่น
อ่าเห็นนะอ่าดูนี่มีเท่าไหร่
หนึ่งพัน
เอาดูใหม่ดิ
Waktu malu kecek.
อ๋อจุดจุดมันมีจุดหนึ่งร้อยแปดสิบสามบาทสิบแปดสตางค์ นะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเดือนเจ็ด แล้วรู้จักกับท่านประยุทธ์นะ ก็รู้จักกับท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเขาบอกเนี่ยประยุทธ์ส่งมาให้ ตอนโควิดเนี่ยมาทำหลังคาให้ไม่งั้นนั่งไม่ได้พี่น้องนะครับส่วนฝาก็จะเป็นสังกะสีพี่น้องครับบ้านที่นี่ก็อย่างนี้ฮะเพราะว่าเอาถูกเขาว่านะครับถูกเขาว่าสังกะสีนะฮะเอ่อ ก็เป็นสภาพของคนที่นี่นี่กว่าผมจะมาถึงตรงนี้ใช้เวลาไกลมากเลยนะลึกมากเลยนะแล้วเวลาออกไปข้างนอกไปยังไงกัน
จักรยาน
จักรยานอ๋อแล้วโรงเรียนหนูอยู่ตรงไหน ใกล้ๆเนี่ยนะนักเรียนเยอะไหม
กี่คนเลย
ทั้งหมดเลยมีกี่คน
ยี่สิบคน
ทั้งโรงเรียนมียี่สิบกว่าคนโรงเรียนอะไร
โรงเรียนเพิ่งเปิดอะค่ะ
อ๋อมีนักเรียนยี่สิบกว่าคน อ๋อโอเคโอเคพี่น้องครับก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งซึ่งผมคงจะต้องมาพาดสะพานบุญนะฮะพาดสะพานบุญนี้เพื่อเปิดโอกาสให้พี่น้องได้เป็นได้มียาริยะ นะครับได้มียาริยะผ่านเพจของเราเนี่ยครับหนึ่งห้าหนึ่งนะความจริงผมตั้งโปรแกรมมาวันนี้สิบกว่าที่อันนี้เป็นนอกโปรแกรมเพราะพอดีเราไปเยี่ยมเยียนเร็วนะครับเบวีก็เลยบอกว่าเอ๊ะมันมีอีกบ้านหนึ่งนะฮะมีเครือข่ายเราประสานงานมาผมก็มาโอ้พี่น้องไกลมากเลยนะฮะผ่านทุกอริยบทของถนนเลยนะฮะพี่น้องนะครับแต่ที่สุดเราก็ได้มีโอกาสมาพบปะกับผู้หญิงอารมณ์ดีนะครับคุณซีดะใช่ไหมซีดะใช่ไหมซีดะ ซือดะหรือซีดะ นะแกอารมณ์ดีฮะอะไรอะไรก็หัวเราะ นะครับ แต่สามีคือชีวิตชีวิตคู่ที่สมบูรณ์ฮะสามีจะไม่พูดเลย
เออยังไม่พูดเลยไม่มีปากเลย
อ่า อ่าไม่มีปากเลยเมียพูดคนเดียวอ่านี่นี่คือชีวิตที่สมบูรณ์
กระแจะกระแจะสองไง
อ่าแต่ถ้าถ้าพูดสองคนบรรลัยเลยนะอ่า
กินเราสองไงกับกระแจะ
พี่น้องเห็นเห็นความสนุกสนานอย่างนี้นะครับ พี่น้องก็อย่าไปมองว่าเขาเขามีความสบายนะครับมันเป็นบุคลิกนะบุคลิกซึ่งซึ่งบางทีมันก็เป็นเป็นลักษณะที่ สร้างปัญหาให้กับลูกๆเหมือนกันนะ <laughs> อ้าวพี่น้องเดี๋ยวผมจะถามเขาผมถามเขาว่าถ้ามีคนให้เงินเนี่ยเขาจะเอาไปทำอะไรเขาบอกมีเงินทำได้ทุกอย่างแหละนี่ผมระหว่างผมพูดแกก็แย่งพูดตลอดเลยนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวถามอีกทีถ้าได้เงินแล้วจะเอาไปทำอะไร อ่ะบอกถามมาดิ
Anak ngaji.
อัลฮัมดุลิลละนี่คุยคุยมาตั้งชั่วโมงยังไม่รู้เรื่องเลยปะพูดคำเดียวรู้เลยให้ลูกได้เรียนอ่า โอเคหนึ่งนะครับยังให้ความสำคัญนะครับกับการศึกษาของลูกนะครับเพราะตัวเองไม่ได้ร่ำไม่ได้เรียนลำบาก อืม พอรู้ว่าตัวเองไม่ได้เรียนลำบากก็จะให้ลูกได้เรียนนะครับเพราะฉะนั้นเงินหนึ่งร้อยแปดสิบสามบาทเนี่ยคงให้ลูกเรียนไม่ได้ ถ้าเกิดวันนี้มีคนจะให้เงินเนี่ย จะเอาเดือนหนึ่งใช้เงินเท่าไหร่เดือนหนึ่ง
Boleh.
ตราตราแบบไหนนะรวมรวมไหม
Ha, siap. Ha, รวมรวม
Boleh.
อ๋อ boleh เอาประกบ
มันก็ไปibu lah.
สามสี่พันค่ะ
ก็เยอะเนี่ยแล้วทำงานได้ไหมทำงานได้เดือนเดือนได้สามสี่พันไหม
ได้
แล้วก็หมด
หมด
แล้วพอไม่ทำก็อด แต่ที่ปากนี่เป็นอะไรที่คอที่เนี่ยเป็นอะไร
Dia jadi diri ya. Ya sebenarnya
ไม่ไปหาหมอ
Apanya ya?
เนี่ยไม่ไปหาหมอ
ต้องไปโรงพยาบาล
ฮะ
ที่ตานี
ไปโรงพยาบาล
อ๋อแล้วไม่ไปล่ะ ไม่มีเงินถ้าวันนี้มีคนเขาจะให้เงินเนี่ยคิดว่าเขาควรเขาจะให้เราเท่าไหร่เราจะเอาสักเท่าไหร่ดิมีคนจะให้เงินไหม
Kali
Kalau dia nak duit nak wak nak apa?
สักเท่าไหร่กี่ร้อยห้าร้อยพันหนึ่งเอาสักเท่าไหร่
นะ
Kalau dia mau duit wasa nak duit apa kok?
Ha, kalau dia mau nak nak wi nak nak apa kau? Ha, hak tu suka suka demo lah deh. Mana tak minta pula hak demo.
อืมเห็นไหมจะมานั่งเกี่ยงให้เท่าไหร่ก็เอาอ่าทีนี้นะวันนี้เดี๋ยวมีคนจะให้เงินแล้วใส่บัญชีนี้นะแล้วเดี๋ยวทางทางเราจะเอาไปออกที่เพจรู้จักเพจไหมเพจในโทรศัพท์แล้วเดี๋ยวมีคนจะบริจาคมาให้วันหลังนะแล้วเดี๋ยวมีจะมาดูว่าหนูมีโทรศัพท์ป่ะลูกเดี๋ยวนิยาน้องเขามีโทรศัพท์เดี๋ยววันหลังเราก็ค่อยมาโทรเช็คไล่ถามอีกทีหนึ่งนะอ่าอ้าวแล้วก็เอาเท่าไหร่ดีอ่ะลองสมมติอยากได้สักเท่าไหร่ไปทำจะไปทำอะไรซื้อของวันนี้ช่วงเนี้ยจะเอาสักเท่าไหร่นี่หนูอยากสระผมบ้างนะ สระอาบน้ำเหรอเมื่อเช้าสระผมหรือเปล่าเมื่อเช้านะสระเปล่าฮะไม่ได้สระกี่วันแล้วไม่ได้สระกี่วันแล้วไม่รู้เลยลืมสระผมยังจำไม่ได้สักเท่าไหร่ดีเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเสียบเราไปเข้าธนาคารสักเท่าไหร่ดี
Hmm, tahu tak tina ya kok.
ฮะ
Ya nak be. Kalau dia mau nak sedekah duit tu berasa
Hmm.
Ada nak rasa nak apa kok.
Tu suka demo lah, kita tak mana nak minta hak demo. Koda koda demo nak dekor. Eh tu eh.
อ่ะเอาสมมติก็ให้อ่ะลองนับที่เท่าไหร่อ่ะลองนับที่เท่าไหร่
แปดพัน
พอไหมเยอะไปไหม
ฮะ
เยอะไปไหม
ทำไม่หนักๆก็
Banyak lah.
ไม่เยอะไปไหม
Banyak ke sikit tu?
Tak apa dah tu.
พอแล้ว
ไม่
Dia nak wei lagi.
หรือว่าจะให้อีก
Nak wei lagi. Sampai lagi.
ต่อไป ว่าเหลืออีกสองพัน
Dia nak ngaji ya.
เอาไปเข้าธนาคารแล้วก็ถ่าย
ได้ค่ะเดี๋ยว
ถ่ายไว้
ฝากเขาฝากมา
อ่ะอีกพัน
Kak
อ่า ของฝากเอ้ของฝากรถดอก Terima kasih.
Kata gua nak kata gua terima kasih nak jaza.
Jazakumullah.
ละหมาดกันไหมที่เนี่ย ละหมาดชุกโกต่ออัลเลาะห์ที่อัลเลาะห์เอามาให้เรา นะนะบอกชุกโกละหมาดแล้วชุกโกอัลเลาะห์ขอบคุณนะที่ให้ฝากเงินมาให้ฉันนะนะวันหลังเอามาให้ฉันอีกมาให้ฉันอีกนะแล้วเดี๋ยวเขาก็มาให้อีกคนอื่นช่วยเราไม่ได้หรอกนอกจากอัลเลาะห์ นะเดี๋ยวอย่าอัลเลาะห์ขอชุกโกต่ออัลเลาะห์นะเอามาอีกก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เอาวิเด็กแกแจก Terima kasih.
Syukur pada Allah.
อ่าอ่าหนูลองพูดเอาพูดพูดพูดนะพูด
Faham lah kat ni.
ไม่เป็นไรหัดลูกหัดหัดเราโตแล้วเราโตแล้วไม่ใช่เด็กแล้ว อ่ะพูดไปพูดไป
Santaiเนาะ Terima kasih. Terima kasih uh, apa dia mau duit kata uh, tu syukur pada Allah lah. Hmm. Nah.
Sosial boleh tak?
อ่ะพูดนี่พูด
Kata lah ni ayo malu. Kata lah. Malu lah. Terima kasih lah benda kau tu.
อยากไปอยู่กรุงเทพไหมอยากไปอยู่กรุงเทพไหม ไปอยู่กับกะหน่อยกะเอาไหม กะกะกะ อ่า ไอ้นิยาชวนน้องนี่จะไปอยู่ไหม
Hidup bakar tak? Ngaji dengan saya saya kalau kata
เรียนหนังสืออยู่สบายเอาไหม
Kira.
ไปอยู่สนุกอยู่สบายเพื่อนเยอะรุ่นเดียว
Ada saya
Cari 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 tu cari cari
Ngaji, pergi jalan.
Cari
เยอะ
Kalau kata klik rumah. Kira.
Macam rumah.
ก็พี่น้องครับก็อย่าลืมนะครับ วันนี้คงไม่ได้คุยมากเพราะเหนื่อยมาทั้งวันแล้วก็เพียงแต่ว่าพาให้พี่น้องมาได้เห็นนะครับสภาพก็อยู่กันอย่างเงี้ยหกชีวิตในบ้านหลังนี้อย่างดีนะครับคนโตก็ยังได้เรียนปเนาะนะครับส่วนคนอื่นๆ บิดาก็หางานรายวันนะครับถ้าวันไหนมีงานก็พอมาได้เลี้ยงถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นไม่มีงานก็คงจะต้องดิ้นรนไปทางอื่นนะครับมารดาก็คงนอกจาก ดูแลลูกก็ภาระเยอะแล้ว นะฮะก็เนี่ยฮะผมมาถึงก็เอาถั่วเก่าๆมาเลี้ยงพอได้กิน <laughs> แกอารมณ์ดีนะครับแต่จริงๆก็เป็นเป็นเป็นบุคลิกนะฮะเป็นบุคลิกอย่างนั้นอ่าแล้วก็แกแย่งตั้งแต่มานี่แกแย่งผมคุยตั้งแต่เริ่มเลยนะ <laughs> ก็
Nyadak lah bang ni aku jaga nyadak tanah.
Ni nak naik wata wit toke.
Kau walik kat ni.
Oh, kau ada wah lah ni ya payah wah.
ทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นภาระของเราอะนะครับก็ฝากพี่น้องนะพี่น้องก็ร่วมบริจาคได้ในบัญชีเมื่อกี้ไหนลูกบัญชีสมุดเมื่อกี้
เขาดูบัญชี
เก็บไม่คืนเลยบัญชีนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นเลขบัญชีนะครับพี่น้องเป็นสมุดออมทรัพย์ทวีโชคนะครับแล้วก็ในส่วนนี้ก็คือเงินบริจาคที่ผมก็รับมาจากพี่น้องนะครับรับมาแล้วก็เรามาก็ตะเวนวันนี้หกรายและพรุ่งนี้อีก ห้าหกรายใช่ไหมเบวี แล้วก็วันสุดท้ายก็สี่รายก็คงประมาณสิบกว่ารายนะครับก็เป็นอามานะของเราทีมงานเราก็มามากันหลายคนนะครับก็ฝากพี่น้องนะครับพี่น้องคิดว่าพี่น้องอยากจะมีส่วนร่วมนะครับเพื่อสนับสนุนให้ครอบครัวนี้ ก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับดีขึ้นไม่ได้หมายความว่าจะสบายแต่ดีขึ้นนะครับพี่น้องก็ร่วมบริจาคมาตามเลขบัญชีข้างล่างส่วนผมและคณะทำงานก็คงจะวันนี้ก็คงหมดภารกิจเพียงเท่านี้อันนี้เราก็จะถ่ายวันนี้เลยมีอีกหลายหลายรายการที่เราเก็บเป็นเทปเอาไว้นะครับวันนี้ตั้งแต่เช้าพี่น้องแปดโมงพี่น้องก็คงได้พบนะครับเราอยู่กันก็อยู่ที่นี่อีก สามสี่ วันนะอัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่ออัลเลาะห์ตะอาลานะครับขอพระองค์ได้ทรงโปรดประทานความรักความเมตตาความดีงามให้กับครอบครัวนี้ความดีงามให้กับพี่น้องนะครับแล้วก็สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็อามานะห์เหล่านี้ให้กับพวกผมตลอดไปครับจากลาพี่น้องครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์